เอาละครับคุณผู้ชมสวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ JPEX ครับแล้วพบกับอ่านอีกเช่นเคยนะครับผู้นวยการายขายและการตลาดของบริษัท JPEX ประเทศไทยจำกัดนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ครับเจ้าตัวนี้เลยแอร์เคลื่อนที่ JPEX รุ่น9,000 BTU 12,000 BTU และ15,000 BTU ครับพร้อมชุดดูดอากาศระบบ2ทอ่อวันนี้ฮะเจ้าตัวนี้เลยครับก็คือเราจะมาอธิบายการทํางานของชุดดูดอากาศระบบ2อท่อนะครับว่ามันดีกว่า ท่อเดียวอย่างไรจริงๆแล้วแอร์เคลื่อนที่ JPX 1เซตนะครับจะเป็นแอร์เคลื่อนที่เปล่าๆไม่มีชุดดูดอากาศร,ระบบ2ท่อให้นะครับตัวนี้ต้องซื้อแยกในราคา1,700ับาทครับลูกค้าอธิบายก่อนนะฮะว่าหลักการทํางานของแอร์เคลื่อนที่ทํางานอย่างไรตอนอที่เป็นระบบท่อเดียวนะครับลักษณะตรงนี้เลยครับจะเป็นลักษณะคอยเย็นและคอยร้อนนะครับเวลาที่แอร์เคลื่อนที่ทํางานนะครับจะดูดลมเข้าไปในส่วนของคอยเย็นและคอยร้อนนะครับดูดลม เข้าไปในส่วนของคอยเย็นนะครับผ่านน้ายาปล่อยออกมาเป็นลมเย็นคอยร้อนดูดผ่านเข้าไปในแผงคอยร้อนและปล่อยออกไปเป็นลมร้อนนั่นแสดงว่าเราดูดเข้าไป1พ่นออกมาอากาศอยู like ่ภายในห้องนะครับดูดเข้าไปนะครับ 1. พ่นออกไปเป็นลมร้อนนั่นแสดงว่าอากาศภายในห้องของเราเนี่ยจะถูกดึงออกไปข้างนอกนั่นแสดงว่าก็จะต้องมีอากาศจากภายนอกในบริเวณอื่นนยครับเข้ามาทดแทนอากาศภายในห้องให้มันเข้าเดิมเพราะฉะนั้น แอร์เคลื่อนที่ระบบท่อเดียวจึงเย็นไม่ฉับเวลาที่ลูกค้าใช้ภายในห้องวันนี้ครับ JPS ก็เลยคิดค้นชุดดูดอากาศระบบ2ท่อเข้ามาชุดดูดอากาศระบบ2ท่อดีอย่างไรนะครับเมื่อเราต่อกล่องดาตัวนี้เข้าไป ที่บริเวณแผงคอยล้อนด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกตอนต้นก็คือคอยเย็นดูดเหมือนกันนะครับคอยร้อนดูดเหมือนกันแล้วปล่อยออกไปเป็นลมร้อนวันนี้ครับเราต่อชุดดูดอากาศระบบ2ท่อต่อท่อเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งชิ้นนะครับนั่นแสดงว่าลมจะถูกดูดเข้ามาจากข้างนอกดูดเข้ามาปุ๊บผ่านกล่องเก็บลมตัวนี้ผ่านเข้าไปที่แผงคอยล้อนและปล่อยออกไปเป็นลมร้อนลักษณะการหมุนเวียนอากาศจะเป็นแบบนี้ครับ ดูดเข้ามาผ่านน้ำยาผ่านแผงคอยร้อนนะครับปล่อยออกไปเป็นลมร้อนนั่นแสดงว่าภายในห้องของเราเนี่ยจะไม่ถูกดึงอากาศออกไปข้างนอกนะครับเพราะเราเอาอากาศจากข้างนอกเนี่ยครับเข้ามาผ่านน้ำยาผ่านแผงคอยร้อนแล้วก็ปล่อยออกไปเป็นลมร้อนจะช่วยอะไรนั่นก็คือเหมือนเราติดแอร์ติดผนังเลยครับก็คือแอร์ติดผนังคอยร้อนจะอยู่ด้านนอกใช่ไหมครับแผงคอยจะมีเฉพาะแผงคอยเย็นอย่างเดียวที่อยู่ด้านในห้องนะครับถ้าเราต่อชุดดูดอากาศระบบ2ท่อไป จะทำให้ประสิทธิภาพการทำความเย็นหรือภายในห้องของลูกคาเย็นขึ้นและดีขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าลมที่ดูดเข้าไปนะครับผ่านแผงคอยเย็นออกมาเป็นลมเย็นถูกรีเทิร์นเข้ามานะครับจะทําให้ภายในห้องเนี่ยเริ่มมีอากาศเย็นแล้วลมเย็นภายในห้องเนี่ยก็ถูกผ่านเข้ามาแผงคอยเย็นอีกทีนึงก็จะทําให้ห้องค่อยๆเย็นดีขึ้นนั่นเองครับส่วนเราไม่ต้องไปสนใจแล้วฮะตัวนี้มันดูดอากาศจากข้างนอกเข้ามาปุ๊บผ่านแผงคอยร้อนแล้วก็ออกไป ประสิทธิภาพการทาความเย็นภายในห้องก็จะดีขึ้นแต่อย่างนี้นะครับต้องต้องดูด้วยนะครับเช่น9,000 BTU นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเหมาะกับขนาดห้องที่ไม่เกิน12ตารางเมตรถ้าเราต่อตัวชุดดูดอากาศระบบ2ท่อเข้าไปด้วยนะครับจะลดอุณหภูมิได้ประมาณ2 3ถึงองศาจากที่ลูกค้าต่อระบบท่อเดียวนะครับอันนี้ก็คือเราลองเทสมาและว1 2 0 0 0 BTU ย้ําอีกครั้งหนึ่งนะครับเหมาะกับขนาดห้องที่ไม่เกิน 16ตารางเมตรต่อชุดดูดอากาศร,ระบบสองท่อไปด้วยก็จะทําความเย็นได้ดียิ่งขึ้น15,000 BTU เหมาะกับขนาดห้องที่ไม่เกิน20ตารางเมตรต่อชุดดูดอากาศร,ระบบสองท่อไปก็จะทําความเย็นได้ดีขึ้นเช่นกันนะครับแต่ครับถ้าห้องของลูกค้า20ตารางเมตรนะครับใช้กับแอร์เคลื่อนที่9,000 BTU ไม่ว่าลูกค้าจะต่อชุดดูดอากาศร,ระบบ2ท่อเข้าไป ก็ไม่สามารถที่จะทําความเย็นได้ทั้งห้องเหมือนเดิมเพราะ9 0 0 0 BTU มันเหมาะกับขนาดห้องที่ไม่เกินแค่12ตารางเมตรเองครับในกรณีที่ลูกค้าใช้ขนาดแอร์ที่ไม่เหมาะสมกับขนาดของห้องแอร์ Air ก็จะทําความเย็นไม่ได้ไม่ชำ่ำ รประสิทธิภาพการทําความเย็นถึงแม้มันจะร้อยเป็นตตามแต่ว่ามันผลิตความเย็นมาไม่ทันกับความกว้างของห้องนั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้คร่าวๆนะครับสำหรับชุดดูดอากาศระบบสองท่อว่ามันดีอย่างไรก็คือมันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทําความเย็นของแอร์เคลื่อนที่ให้ดีขึ้นนั่นเองโดยนะครับต้องไม่เกินตามตารางเมตรที่กําหนดของแอร์เคลื่อนที่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้อันเจคต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ